พี่เบนค่ะเห็นเหมือนว่าช่วงนี้ห่างๆทำงานเยอะพี่มิกก็ทำงานเยอะเห็นลงไอจีถ่ายรูปแบบคิดส่งคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พี่มิกไงพี่มิก <laughs> พี่มิกเป็นเด็กแบบนี้ <laughs> คือเขาจะเป็นแบบว่าถ้าไม่เจอก็จะก็จะบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยเจอจริงๆแหละวันหนึ่งอาจจะเดือนอาทิตย์หนึ่งเจอกันวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย
ใครงานเยอะกว่ากันคะระหว่างพี่เบนกับพี่มิก
จริงๆพอกันนะแต่ว่าเอ่อพี่มิกจะโดน เขาเรียกว่าอะไรโดนใช้งานหนักกว่าเพราะว่าทำสองสองอย่างค่ะก็อาจจะเหนื่อยกว่า
เห็นพี่มิกลงไอจีแบบนี้รู้สึกเหมือนมีแคปชั่นที่แบบดูเหมือนน้อยใจอะไรอย่างนี้
น้อยใจเหรอ <laughs> ไม่น้อยใจหรอกไม่น้อยใจหรอกจะบ่นอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ว่าเกิดโดยตัวเป็นเองเป็นเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยหวานไงไม่ค่อยแบบ
ไม่ได้น้อยใจนะ
ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่งุ้งงิ้งมากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีบ้างว่าแบบ เฮ้ยนี่แต่งงานแล้วนะจะมาเขินอะไรอยู่ได้อะไรเงี้ย <laughs> วันนี้เขาก็รู้สึกว่าแบบทำไมอะพูดไม่ได้เหรอพูดคิดถึงไม่ได้เหรอเดินข้างนอกแล้วแบบเจอกันกอดกันได้ไหมอะไรเงี้ยคือเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ นี่มันแต่งงานแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่เราเรายังเขินนะเพราะเรารู้สึกว่า ก็ไม่จำเป็นต้องทำต่อหน้าคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะน้อยใจเหมือนกันเขาจะรู้สึกว่าแบบอะไรวะทนมาตั้งเก้าปีนี่แกไม่ให้ไม่คิดจะให้ความรักฉันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังบ่นกันบ่น
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการปรับในเรื่องของเวลายังไงบ้างครับพี่เบนเพราะอย่างเราเจอ
เรื่องเวลาเนี่ยจริงๆก็แบบจะพยายามคือถ้าถ้าเบนไม่ต้องทำงานเช้าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าต้องไปถ่ายละครต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะก็จะพยายามนอนบ้านพี่มิก เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ เวลาถ้าสมมติเบนต้องไปถ่ายละครหรือต้องไปทำงานที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าไม่ได้ไม่ได้ใกล้บ้านพี่มิกมากอะไรเงี้ยก็ยังอยากให้พ่อ <laughs> อยากให้พ่อขับให้อยู่ก็เลยกลับไปนอนบ้านแต่อย่างที่บอกคือสองวันที่นอนก็คือว่า ตื่นไปทำงานตอนเช้าที่ช่องสาม กับทำพิธีกรอีกช่องนึงก็เลยแบบ ก็ต้องนอนบ้านนั้นจะได้รถไม่ติดแค่นั้นเอง
มี plan จะพักแบบไปเที่ยวกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะพอรอเวลางานซาซาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอยากไปเที่ยวมากเลยนะอยากไปเที่ยวมากเลยเพราะรู้สึกว่าเวลาไปเที่ยวแล้วมันแบบ มันไม่ต้องรับโทรศัพท์อะเนาะมันก็จะแบบได้ได้ได้อยู่ด้วยกันเต็มที่ได้เที่ยวได้กินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เป็นเรื่องดีเพราะเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆมันก็ไม่ทะเลาะกันอะเนาะมันเหมือนแบบ ก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าบางทีเวลามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยตรงแล้วก็เลยคิดว่าเอออาจจะเป็นแบบสิ้นปีหรือต้นปีหน้าแต่ว่า น่าจะไปญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าคงไม่ได้ไปสองคนนะคงจะไปกับบ้านพี่มิกอะค่ะไปไปกันทั้งบ้าน
แสดงว่าความห่างกันนี้เราก็มีทะเลาะกันบ้างเหมือนกันใช่ไหมคะ
มันก็มันก็ไม่ถึงกับทะเลาะนะคะแต่ว่ามันจะเป็นแนวแบบว่าไม่ไม่เห็นมานอนบ้านเลย <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจนะเพราะว่าเวลาคนที่เขาแต่งงานแล้วอ่ะเขาก็จะบอกว่าเอ้าทำไมไม่ไปนอนบ้านสามีอ่ะทำไมไม่ไปนอนบ้านเขากลับบ้านทำไมอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบว่าเออบางทีเราก็ยังอยาก ยังไม่อยากจะปรับไปเลยสักทีเดียวอย่างเงี้ยก็ยังก็ยังอยากอยู่บ้านบ้างเพราะว่าบ้านคนเยอะไงแม่มั่งพ่อมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ยเต็มบ้านเลยแต่พออยู่บ้านพี่มิกก็เหงาอ่ะ ก็เลยยังอยากกลับบ้าน
แล้วอย่างนี้ ทายาทนะครับตอนนี้
ทายาทใช่ไหมคะ จริงๆอยากมีปีหน้าเลยเออสิ้นปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้าเลยแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มลังเลแล้วพอเวลามันมีงานดีๆเข้ามาก็จะอยากทำงานก่อนแต่เดี๋ยวดูอีกทีนึงอะค่ะว่าว่ายังไงเพราะว่ามีคนทักมาเหมือนกันไม่รู้จริงป่ะนะถ้าเกิดเจอใครถามให้หน่อยนะเขาบอกว่าไม่ไม่อยากให้มีลูกตอนสามสิบห้า
อ๋อ
หมายถึงว่าเราเราจะเป็นจเพศพอดีตอนสามสิบห้ากับผู้หญิงอะเนาะเขาบอกว่าไม่ให้ไม่ไม่อยากให้มีลูกตอนเป็นจเพศเรา
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้าเริ่มลังเลแล้วอ้าวไหนหรือจะเลื่อนไปอีกนิดนึงนิดนึงไหมอะไรเงี้ยเขาจะได้เกิดอีกปีนึง
แล้ว
พอเลื่อนอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทางครอบครัวว่ายังไงบ้างครับพี่
บ้านบ้านพี่มิกก็คงเสียใจ <laughs> นิดนึง <laughs> บ้านนั้นเขาอยากมีหลานน่ะแต่ว่าบ้านเราคงไม่ซีเพราะบ้านเราหลานเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบ้านพี่มิกก็คงอยากมีหลานจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวเบนจะพยายามดูอีกทีนึง แต่ถ้ามันไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นก็อาจจะมีเลย
แล้วยังอยากได้เป็นเนาะลูกแฝดอยู่หรือเปล่าคะ
เออเดี๋ยว ยังอยากได้อยู่
อืม อย่าง
<laughs> ยังอยากได้อยู่
คู่พี่เบนซ์กับคู่พี่ชายพี่ยูกี้อย่างเงี้ยใครมีลุ้นกว่ากันคะเรื่องมีน้อง
เบนนี่แหละค่ะ กี้เขาอาจจะยัง
ยังทำงาน
กี้เขาอาจจะยังเออเขายังไม่ไม่ไม่พร้อมอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าจริงกี้เขาก็ยังเด็กกว่าเบนปีนึงนะเขาก็ยังน่าจะแบบมีเวลาไปเที่ยวก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถึงเวลาจริงๆเนี่ยเบนอาจจะโชคดีกว่ากี้นิดนึงก็คือว่า พ่อแม่อยู่เต็มบ้านเลยคนช่วยเลี้ยงเยอะแต่พ่อกี้อยู่กับพี่ชายสองคนอะไรเงี้ยเขาอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องแบบหยุดงานพักนึงอะไรอย่างงี้เลยก็อันนั้นก็จะเหนื่อยมากนิดนึงอะไรเงี้ย
เรียบร้อย มีกล่อมๆนะแบบว่ามีพร้อมกันสิ
พูดตลอดเลยพูดตลอดเลยจริง
ได้เล่นกัน
พูดตลอดเลยใช่พูดตลอดเลยว่ามีพร้อมกันเลยไหมอะไรเงี้ยก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นเลื่อนไปอีกนิดนึงอะไรก็อาจจะแบบมีใกล้ๆกัน เลยจะได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมีแฝด <laughs> เพราะว่าเนี่ยกำลังจะไปสัมภาษณ์นานาอยู่เหมือนกันกำลังจะไปคุยกับบ้านนานาอยากรู้ว่าแบบ
อืม
ทำยังไง
เออมันเหนื่อยไหมมันอยากรู้ว่ามันแบบ ลำเอียงไหมอ่ะคือ
อืมมีสองคน
เข้าใจป่ะมันแบบเออมันแบบฉันต้องรักเด็กผู้หญิงแน่ๆอะไรเงี้ยไอเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เราจะเป็นแม่ที่โคตรลำเอียงอ่ะรู้ตัวเลยอ่ะเพราะว่าเราจะชอบเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้าคนนึงดื้อคนนึงไม่ดื้ออีกตัวนึงก็จะเป็นหมาหัวเน่าเลยอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวต้องคุยหน่อยว่ามันจริงๆมันเลี้ยงยากหรือเปล่ามันมันท้องสองคนไหวไหมพุงแตกเปล่าอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าคนท้องแฝดมันต้อง มันต้องระเบิดนะคือมันต้องมันต้องแตกยับเลยอะไรเงี้ยแล้วหลังคลอดเป็นยังไง ให้นมสองข้างเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากรู้เยอะมากเลยว่าเออเจอแล้วจะถามเพราะว่าอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมัน มันมีคนเดียวดีกว่าไหมเพราะบางทีจริงๆอยากมีแฝดเราอะอยากมีนะไม่ใช่ลูกอยากเกิดนะนึกออกใช่ป่ะเหมือนแบบฉันน่ะอยากมีแต่ว่าไอ้ลูกมันอยากจะเป็นแฝดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องลองคุยกันนะอีกที
แล้วอย่างพี่มิกเขาชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอะคะ
ได้เขาอยากได้ทั้งสองค่ะผู้ชายก็ได้เขาก็จะได้เที่ยวด้วย
เออ
เป็นผู้หญิงก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบก็อยากได้ทั้งสองแหละเราไม่มีลูกคนเดียวอยู่แล้วไง อะไรก็ได้เออใครมาก่อนก็โอเค